الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์ขอชุกรต่ออัลลอฮ์นะครับสำหรับเนียมัตอันยิ่งใหญ่ที่พระองค์ทรงโปรดประทานให้กับเรา ไม่ว่าจะเป็นเนียมัตฮิดายะห์นะครับเนียมัตที่พระองค์ทรงโปรดนำทางเราสู่อิสลามนะครับ ซึ่งถ้าปราศจากอิสลามแล้ว ชีวิตของเราก็คงจะไม่ต่างอะไรกับสัตว์เดรัจฉานนะครับซึ่งอัลลอฮ์นั้นได้บอกไว้ชัดเจนในอัลกุรอานของพระองค์นะครับแล้วก็เนียมัตต่างๆที่พระองค์ทรงโปรดประทานให้กับเราหูตาแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้ใช้ไปเพื่อดำรงชีวิตของเรานะครับเพื่อที่เราจะได้ขอบคุณต่อพระองค์ พี่น้องลอง พิจารณาดูนะครับว่า ถ้าเรา ดูสภาพความเป็นอยู่ของเราเนี่ยนะครับในความสุขสบายในความหรูหราในความสุขสบายในความมั่งมีในความเพียบพร้อมทุกอย่างที่เรามีอยู่เนี่ยนะครับในด้านการปัจจัยยังชีพเนี่ยนะครับ และเราเปรียบเทียบกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นน่ะ เราจะเปรียบ ตัวเราเนี่ยเหมือนกับใครเหมือนกับระดับไหนนะครับระดับมนุษย์ประเภทไหนนะครับ เราอาจจะเปรียบเทียบเหมือนกับเราเนี่ยเป็นเหมือนกับ กษัตริย์ได้เลยนะครับในความสุขสบายของเราที่เรามีบ้านมีอาหารมีอะไรต่ออะไรทุกอย่างไม่บางคนไม่เคยขาดเลยนะครับ ก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยเป็นกษัตริย์ได้เลยแต่ถ้ายิ่งคนใดที่ว่ามีอุปกรณ์นะครับเครื่องอำนวยความสะดวกอย่างหรูหราเนี่ยนะครับ เพียบพร้อมที่เขามีอยู่นะเปรียบเสมือนเขาเป็นมหาจักรพรรดิเลยนะครับเป็นจักรพรรดิเลยนะครับเป็นระดับจักรพรรดิเลยก็คือว่ายิ่งใหญ่เข้าไปอีกนะครับ แต่ทีนี้ว่าอัลลอฮ์นั้นได้ตรัสไว้ในอัลกุรอานอายะห์หนึ่งนะครับว่าอัลบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม ละกอดกานะละกุมฟีรอซูลิลลาฮิอุสวะตุนฮัสนะลิมันกานะยัรจุลลอฮะวัลยอมัลอาคิเราะห์วะซะกะรัลลอฮะกะซีรอ แน่นอนได้มีแบบอย่างที่ดียิ่งนะครับที่ดีเลิศอุสวะตุนฮัสนะ เป็นแบบอย่างที่ดีเลิศนะครับมีอยู่ที่ไหน ฟีรอซูลิลลาฮิในตัวของท่านรอซูล ในความเป็นอยู่ในสภาพความเป็นอยู่ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นที่เราได้สามารถที่จะเรียนรู้ได้ว่าท่านนั้นมีชีวิตการเป็นอยู่อย่างไรนะครับ ซึ่ง อัลลอฮ์ยืนยันว่าอะไรแน่นอนละกอด แน่นอนนะครับกานะละกุมฟีรอซูลิลลาฮิอุสวะตุนฮัสนะ มีแบบอย่างที่ดีงามแน่นอนในตัวของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมละกุมสำหรับพวกท่านนะครับเพราะนั้น สำหรับผู้ที่อะไรพวกท่านที่เป็นคนประเภทไหนที่ว่า ลิมันกานะยารจุลลอฮ์ที่เขาต้องการอัลลอฮ์ต้องการไปพบกับอัลลอฮ์ในวันกิยามะฮ์นะครับ แล้วก็ ลิมันกานะยัรจุลลอฮะวัลยามัลอาคิเราะห์แล้วก็ต้องการที่จะ ไปสู่วันอาคิเราะห์อย่างสภาพผู้ที่สำเร็จนะครับ วะซะกะรัลลอฮะกะซีรอและเป็นผู้ที่มีความที่เขานั้นรำลึกถึงอัลลอฮ์อย่างมากมายเพราะนั้นคนประเภทนี้ที่มีลักษณะ3อย่างเนี่ยแน่นอนว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเป็นแบบอย่างที่ดีงามสำหรับเขานะครับเพราะนั้น แสดงว่าเราเนี่ยนะครับไม่ได้ดำเนินตาม แบบอย่างของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในเรื่องของความเป็นอยู่นั่นเอง นะครับแต่ว่ามันไม่ได้เป็นที่ต้องห้ามที่ว่าที่อัลลอฮ์ก็กล่าวไว้ในอีกอายะห์หนึ่งว่าอะไร กุลมันฮัรรมาซีนะตัลลอฮิลลตีอัครจลิอิบาดิฮิวัตฏอยยิบาติมินัรริซก จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่าใครเล่าที่จะห้ามสู่เจ้าทั้งหลายคือมุมินทั้งหลายเนี่ยนะครับ กุลมันฮัรรมาซีนะตัลลอฮ์ห้ามอะไร ความสวยงามแห่งที่อัลลอฮ์ประทานลงมา ไม่ว่าจะเป็นความสวยงามในเรื่องของ ทรัพย์สมบัติอะไรต่างๆที่เป็นความสวยงามทั้งหมดเนี่ยนะครับริสกีต่างๆเนี่ยที่เป็นความสวยงามเนี่ยใครเล่าที่จะห้าม แสดงว่าอัลลอฮ์นั้นเปิดโอกาสให้เรานั้นแสวงหาปัจจัยยังชีพที่เราจะมีความสุขได้แต่ถ้าว่าอะไร กุลมันฮารมซีนะตัลลอฮิลลตีอัครจลิอิบาดิฮิวัตฏอยยิบาติมินัรริซกกุลฮิยะลิลลซีนะอามานูฟิลฮายาติดดุนยาจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่าริสกีที่ดีงามสิ่งต่างๆที่ดีงามที่อัลลอฮ์ประทานลงมาเนี่ยมันเป็นของคนมุมินนะครับในโลกดุนยาเนี่ย แล้วก็คอลิสตัยยามัลกิยามะแล้วก็เฉพาะมุมินอย่างเดียวเลยในวันอาคิเราะห์เนี่ยเพราะคนกาเฟรที่ได้ไปแล้วในโลกดุนยาเนี่ยเขาหมดโอกาสแล้วที่จะได้พบสิ่งเหล่านี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะนั้น แสดงว่าอัลลอฮ์เนี่ยให้เราสามารถที่จะมีความ แสวงหาปัจจัยชีพได้แต่เราก็ต้องดูท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าท่านน่ะยอมที่จะ ไม่เอาสิ่งที่เพลิดเพลินหรือว่าสิ่งที่มีความสุขสบาย แต่ท่านนั้นยอมที่จะอยู่แบบนั้นอยู่อย่างอดอดอยากๆโดยที่ท่านนั้นมีความจิตใจของท่านนั้นรำลึกถึงอัลลอฮ์แล้วครับกลางคืนเนี่ยท่านก็ยืนขึ้นแล้วทำการนมาซจนกระทั่งเท้าของท่านบวมนะครับแสดงว่าท่านนั้นต้องการที่จะท่านรู้ว่า สวรรค์เป็นอย่างไรท่านเคยเห็นสวรรค์เคยเห็นนรกนะครับในคืนที่อิสราเมรอจนะครับท่านได้เห็นสภาพของสวรรค์และนรกเป็นอย่างไรด้วยเหตุนี้แหละจึงเกิดความมั่นใจและท่านยอมที่จะไม่เอาความสุขสบายในโลกดุนยาเพื่อที่ท่านนั้นจะได้ มามั่นใจว่าท่านนั้นได้รับประกันว่าจะได้รับความสุขสบายในอาคิเราะห์อย่างแน่นอนเพราะนั้นแต่เราเนี่ยทุกวันนี้เรานั้นอยู่อย่างมหากษัตริย์เราอยู่อย่างกษัตริย์ในเรื่องของการเป็นอยู่ของเราแต่จิตใจของเรานั้นเป็นคนยากจนเป็นยาจกนะครับเพราะนั้นขอให้เราดูว่าจิตวิญญาณของเราเนี่ยมันก็ต้องการอาหารเช่นเดียวกันนะครับจิตวิญญาณของเราเนี่ยต้องการอาหารเช่นเดียวกันอาหารของมันก็คือการอิบาดะห์การรำลึกถึงอัลลอฮ์ต่างๆในวาระต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรายิ่ง รำลึกถึงอัลลอฮ์ให้มากนะครับ อาหารของจิตวิญญาณมันก็ จะสมบูรณ์นะครับเพราะนั้นขอให้เรานั้นแสวงหา อาหารให้กับจิตวิญญาณให้มากๆด้วยนะครับโดยการทำอิบาดะห์อย่างตั้งใจ เพราะนั้น ขอให้เราเนี่ยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมีอยู่ในอัลกุรอานหมดแล้วข้อสอบเนี่ยอัลลอฮ์บอกกับเราแล้วในอัลกุรอานทั้งหมดเลยและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้มาบอกเราอีกครั้งหนึ่งนะครับข้อสอบนั้นนะมีทั้งหมดแล้ว แต่เราเนี่ยนะ จะ เรารู้ไหมปัญหาอะไรที่อยู่กับเราและเราจะต้องไปประสบกับข้อสอบต่างๆเหล่านี้ที่อัลลอฮ์บอกในอัลกุรอานทั้งหมดเลยนะครับเพราะนั้นขอให้เรานั้นนะ ขอให้เรา ค้นหาว่าปัญหาอยู่ที่ไหน หรือว่าเราไม่เจอปัญหาเรารู้สึกว่าเราไม่มีปัญหาในการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยเรารู้สึกว่าเรามีปัญหาก็คือว่าเราเนี่ยทุ่มเทเพื่อดุนยาเนี่ยแล้วเราทุ่มเทเพื่ออาคิเราะห์เท่าเทียมกันเหมือนกัน แสดงว่าถูกต้องแล้วแต่ถ้าเรา ตรวจสอบตัวเราเองแล้วเราเห็นเราตรวจสอบตัวเราเองด้วยความยุติธรรมแล้วเนี่ยนะครับเราเห็นว่าการทุ่มเทของเราเพื่อดุนยาน่ะมันเต็มร้อย แต่การทุ่มเทของเราเพื่ออาคิเราะห์นั้นน่ะมันเพียงไม่ถึง50เนี่ยแสดงว่านั่นคือปัญหาละนะครับนั่นคือปัญหาที่เรากำลัง ชั่งผิดแล้ว เราชั่งการชีวิตที่เราจะต้องไปประสบอันยาวนานน่ะแต่เราเตรียมเพื่อมันน่ะน้อยนิดในขณะที่เราเตรียมเพื่อโลกดุนยาเนี่ยซึ่งเราจะอยู่เพียงชั่วคราวเนี่ยเราทุ่มเทให้กับมัน 100% เนี่ยแสดงว่าเราเนี่ยกำลังคิดผิดแล้วเรากำลังใช้ตาชั่งแบบผิดๆแล้วเพราะนั้นนี่คือปัญหาเพราะนั้นขอให้เรานั้น ตำหนิตัวเราเองและพยายามตำหนิตัวเราเองว่าทำไมเราจึงบกพร่องในหน้าที่ทำไมที่เราต้องมีต่ออัลลอฮ์นะครับขอให้เรา ซึ่งอะไร ซึ่ง จิตใจของคนเราเนี่ยมันแบ่งอยู่เป็น3ประเภทประเภทหนึ่งคือนัฟซุลอัมมาระก็คือคนส่วนใหญ่แล้วเนี่ย จิตใจเนี่ยจะโน้มเอียงไปสู่การทำความชั่วความชั่วมันจะพยายามโน้มน้าวมันพยายามที่จะโน้มน้าวเราให้ไปสู่ความชั่วส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับเพราะนั้น ในเมื่อเราอัลลอฮ์ให้ฮิดายะห์เราแล้วเนี่ยนะครับเราต้องพยายามที่จะแล้วเรารู้แล้วว่า อนาคตเราจะต้องไปประสบกับอะไร เพราะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องทำให้เรานั้น ไม่บกพร่องในหน้าที่ที่เราจะต้องมีต่ออัลลอฮ์นะครับเพราะนั้นเราจึงจำเป็นที่จะต้องอะไร ประเภทที่สองคือนัฟซุน ลาวามะก็คือจิตใจที่ตำหนิตัวเองตลอดว่าทำไมเราจึงบกพร่องทำไมเราจึงไม่ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ให้มากๆกว่านี้ทำไมเราจึงเนรคุณต่ออัลลอฮ์เพราะนั้นให้เราเนี่ยนะครับ ให้เราเนี่ยตำหนิตัวเราเองอยู่ตลอดเวลาว่าทำไมเราจึงบกพร่องในหน้าที่ที่พึงมีต่ออัลเลาะห์สิทธิที่อัลเลาะห์จะต้องให้เราเนี่ย จะต้องได้รับจากเราในการที่เราให้สายตาเราให้จมูกเราให้อากาศหายใจให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นที่เราใช้อยู่เนี่ยเราจะต้องขอบคุณต่ออัลเลาะห์แต่ทำไมเราจึงเนรคุณต่อพระองค์ในการที่เราไม่เชื่อฟังพระองค์นะครับให้เรานั้นอะไรให้เรานั้น ตำหนิตัวเราเองอยู่ตลอดในโลกดุนยาเนี่ยนะครับเพื่อที่เราจะได้กลับตัวกลับใจแล้วก็พยายามฝืนใจพยายามมุญาฮาดะตุนนัฟส์พยายามฝืนใจที่จะไม่ทำความชั่วนะครับแล้วก็พยายามฝืนใจที่จะ ตอบแทนบุญคุณของอัลลอฮ์แล้วก็ทำอิบาดะห์ต่อพระองค์อย่างดีงามนะครับเพราะฉะนั้น ในเมื่อเราเนี่ยทำการมุญาฮาดะห์ในการฝ่าฝืนจิตใจตัวเองแล้วก็อะไรแล้วก็ตำหนิตัวเราเองตลอดเวลาเนี่ยทำให้เราเนี่ย คือจิตใจของเราก็จะค่อยๆคล้อยตามไปสู่ หนทางที่ดีงามและเมื่อเราทำการมุญาฮาดะตุนนัฟส์หรือว่า ฝืนใจเราตลอดนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าในหะดีษบทหนึ่งบอกว่า สวรรค์เนี่ยนะครับถูกห้อมล้อมไปด้วยสิ่งที่จิตใจรังเกียจเพราะเราต้องฝืนใจที่จะทำในสิ่งที่เราสั่งเนี่ยครับในขณะเดียวกันที่นรกนั้นนะถูกห้อมล้อมไปด้วยอะไรด้วย ชาฮวาตคือกิเลสตัณหา เพราะฉะนั้นกิเลสตัณหาเนี่ยมันต้องการที่จะนำเราไปสู่ไฟนรกนั่นเองเพราะฉะนั้นให้เราเนี่ยเมื่อเราทำการ ติเตียนตัวเราเองอยู่ตลอดแล้วหลังจากนั้นอินชาอัลลอฮ์ให้เราซื่อสัตย์ต่ออัลลอฮ์ให้เราซื่อตรงกับอัลลอฮ์ว่าเรานั้น จะต้องเป็นบ่าวที่ดีต่ออัลลอฮ์ให้ได้และอินชาอัลลอฮ์เราจะข้ามไปสู่นัฟซุลมุตมะอินนะห์ซึ่งอัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในซูเราะห์อัลฟัจรีนะครับยาอายะตุฮันนัฟซุลมุตมะอินนะห์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราเนี่ยนะครับอัลลอฮ์บอกในอัลกุรอานในซูเราะห์อิบรอฮีมนะครับว่าชัยฏอนเนี่ยมันจะมาบอกว่า ฉัน ชัยฏอนอัลลอฮ์เล่าว่าชัยฏอนมันจะพูดในวันกิยามะฮ์ว่าอะไร ฉันเนี่ยเพียงแต่ชวนเจ้าเท่านั้นเองนะครับแล้วก็อะไรฟะลาตะลูมูนี ท่านทั้งหลายน่ะอย่าได้มาอะไรอย่าได้มาตำหนิฉันวะลาฟะลาตะลูมูนีวะลูมูอันฟุสกุมและเจ้าทั้งหลายสู่เจ้าทั้งหลายจะต้องอะไร ตำหนิตัวสู่เจ้าเองนะครับในวันกิยามะฮ์เนี่ยชัยฏอนน่ะมันจะบอกอย่างนี้ว่า สู่เจ้าทั้งหลายท่านทั้งหลายตำหนิสู่เจ้าตำหนิตัวของท่านเองเพราะฉะนั้น เมื่อพลาดไปแล้วเนี่ยถึงวันนั้นแล้วเนี่ยอย่าได้มาตำหนิตัวเองหรือว่าอย่าได้ไปตำหนิชัยฏอนเลยเพราะอะไรเพราะในวันนี้อัลลอฮ์ให้ข้อสอบหมดแล้ว และเราไม่รู้ปัญหาเลยว่าวันหนึ่งเราต้องไปพบกับอัลลอฮ์นั้นอ่ะ ข้อสอบมีทั้งหมดแล้วในอัลกุรอานและแบบอย่างของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะนั้นให้เราทำข้อสอบนี้ให้ชัดเจนหรือเราไม่มั่นใจให้ตรวจสอบตัวเองว่าเรามั่นใจไหมที่อัลลอฮ์บอกในอัลกุรอานเนี่ยว่ามีสวรรค์มีนรกถ้าเรามั่นใจแล้วเนี่ยทำไมเราจึงใช้ชีวิตแบบนี้ ขอให้เราตรวจสอบตัวเองแล้วก็ให้ชีวิตหนึ่งนั้นนะจงคิดว่าเขาได้เตรียมอะไรไว้แล้วสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นให้เราเนี่ยตำหนิตัวเราเองก่อนวันนี้ที่การตำหนินั้นยังประโยชน์ เมื่อไปถึงวันกิยามะฮ์อัลลอฮ์เล่าให้ฟังว่าชัยฏอนมันจะบอกว่าถ้าท่านทั้งหลายอย่าได้จะมาตำหนิฉันก็คืออย่าได้มาตำหนิชัยฏอนแต่จงตำหนิตัวของท่านเอง จงตำหนิตัวของพวกท่านเอง เพราะนั้น วันนี้วันแห่งการตำหนิเนี่ยมันยังประโยชน์ให้เราตำหนิตัวเราเองให้มากๆว่าทำไมเราจึงไม่เป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์ทำไมเราจึงเป็นบ่าวที่เนรคุณต่ออัลลอฮ์ทำไมเราจึงไม่เป็นบ่าวที่ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ให้เราตำหนิตัวเราเองและอย่าได้เพลิดเพลินกับความเพลิดเพลินของโลกดุนยานะครับเพราะว่าวันที่เราจะต้องไปประสบหลังจากความตายนั้นคือหลุมฝังศพเราเห็นแล้วว่าเมื่อไม่กี่วันมานี้กษัตริย์นะครับกษัตริย์อะไรกษัตริย์ของประเทศ คูเวตเนี่ยเสียชีวิตนะครับทางสื่อออนไลน์ทางสื่อโซเชียลเนี่ยนะครับก็ได้เอารูปของ ความสุขสบายที่เป็นทองคำอะไรต่างๆในบ้านในกษัตริย์ในวังน่ะ มาให้ดูและหลังจากนั้นก็เป็นรูปของอะไรหลุมฝังศพที่หลุมฝังศพเขาก็ไม่ได้ต่างไกลอะไรกับคนยาจกนั่นเองแต่ว่าเมื่อโลกดุนยานั้นเขาอยู่ในโลกดุนยาอยู่ในความเพลิดเพลิน นั่นคือความหลอกลวงของโลกดุนยาที่สัจธรรมมาถึงแล้วก็คือวันเกียรมัตหรือว่าสัจธรรมก็คือในหลุมฝังศพน่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์ไม่ว่าจะเป็นนายกไม่ว่าจะเป็นอะไรก็จะต้องลงไปอยู่ในหลุมเดียวกันเหมือนกันเพราะนั้นอย่าได้ให้อัลลอฮ์ถึงบอกว่าในอายะหนึ่งบอกว่า ยาอัยฮันนาส ละ ฟะลาตะกุรนนะกุมุลฮายาตุดดุนยาอย่าได้ให้โลกดุนยาเนี่ยมันได้มาหลอกลวงสู่เจ้านะครับเพราะนั้น สิ่งนี้แหละนะครับผมอยากจะฝาก อัลกุรอานอายะหนึ่งว่าถ้าเราไม่ ตำหนิตัวเองก่อน ในทุกวันนี้นะครับ อัลลอฮ์บอกไว้ในซูเราะห์อัลฟุรกอนนะครับอายะหนึ่งอายะที่29นะครับอัลลอฮ์บอกไว้ว่าไงทรงตรัสว่า วะเยามะยะอัดดุลซอลิมุอะลายะดัยฮิยะกูลุยาไลตะนิตตะคัซตุมะอัรรอซูลิซะบีลายาไลตะนียาวัยละตาไลตะนีลัมอัตตะคิดฟูลานันคอลีลา لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا นะครับซึ่งมีความหมายว่า ในวันและในวันซึ่งผู้ที่อาธรรมนั้นนะครับซึ่งแน่นอนว่าผู้ที่อาธรรมนั้นมี3ประเภทอาธรรมต่ออัลลอฮ์อาธรรมต่อตัวเองและอาธรรมต่อผู้อื่นต่อมนุษย์นะครับ คนที่อะไร คนและในวันซึ่งผู้ที่อาธรรมนั้นน่ะเขาจะอะไรจะกัดมือของเขากัดมือทั้งสองของเขา เพราะอะไรนั่นเป็นการบ่งบอกถึงความเสียใจอย่างสุดซึ้งนะครับยะอัดุซอลิมุอะลายะดัยฮิและเขากล่าวว่าอะไรยาไลตานีหมายถึงว่าเสียใจไปแล้วในสิ่งที่เกิดขึ้นเสียใจไป เสียใจในสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วนะครับยาไลตานีและยาไลตานิตะคัตุมะอัรรอซูลิซาบีลานะครับโอ้อัลลอฮ์ ฉันเสียใจเหลือเกินฉันโอ้อนิจจาทำไมฉันจึงไม่ได้ยึดเอาแบบอย่างท่านรอซูลเป็นทางนำ อิตะคัตุมะอัรรอซูลิซาบีลาหนทางทำไมฉันจึงไม่ยึดหนทางที่แบบอย่างท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับยาไวละตาเสียใจอีกครั้งหนึ่งว่าอะไร ไลตานีทำไม อนิจจาทำไมนะฉันจึงได้ไปเอาคนคนนั้นคนคนนี้น่ะฟูลานันคนคนนั้นคนคนนี้น่ะเป็นเพื่อนสนิท เพราะฉะนั้นเพื่อนเนี่ย ต้องระวังให้มากๆเพื่อนเนี่ยต้องระวังให้มากๆที่วันหนึ่งที่คนอาธรรมเนี่ยจะไปเสียใจบอกถึงความเสียใจของตัวเองว่า โอ้อนิจจาถ้าฉันไม่ได้ยึดเอาคนนั้นคนนี้เนี่ยเป็นเพื่อนสนิทแล้วเราก็จะดีนะครับแล้วก็อัลดอลลานีแน่นอนว่าเขาเนี่ยได้ทำให้ฉันหลงจากทางนำของอัลลอฮ์อาลิซิกรีจากอัลกุรอานจากทางนำของอัลลอฮ์นะครับ หลังจากที่ทางนำนั้นได้มาอย่างฉันแล้วก็คือทุกคนมุสลิมทุกคนนี่ก็เช่นเดียวกันมุสลิมทุกคนเนี่ยก็คือ สามารถที่จะเป็นผู้ที่ ถูกกล่าวถึงในอายะนี้เช่นเดียวกันนะครับเพราะอะไรเพราะมุสลิมก็สามารถเป็นผู้ที่อะไร เป็นผู้ที่อาธรรมได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วแต่ระดับของความอาธรรมนะครับเพราะนั้น วะกานะชัยฏอนุ ลิลอินซานิคอดูลาและอัลลอฮ์ก็ได้สรุปในอายะนี้ว่าอะไรแน่นอนว่าชัยฏอนนั้นน่ะเป็นผู้ที่ทอดทิ้ง มนุษย์นะครับชัยฏอนนั้นน่ะมันได้มากระซิบกระซาบในโลกดุนยาเนี่ยแต่เมื่อเราไปอยู่ในไฟนรกกับมันแล้วมันก็จะทอดทิ้งแล้วมันไม่สนใจแล้วมันสำเร็จแล้วที่มันได้ทำการวางแผนการแล้วก็เสี่ยมสอนแล้วก็กระซิบกระซาบเรามันทำงานสำเร็จแล้วเพราะฉะนั้นขอให้พี่น้อง เรา ให้เราตรวจสอบว่าพี่เพื่อนของเรานั้นนะครับลูกๆของเรานั้นอ่ะ แล้วก็อะไรในหะดีษนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ใครจะดูว่าคนคนไหนเป็นยังไงอ่ะให้ดูเพื่อนของเขานะครับว่าเพื่อนของเขาเป็นไงเขาก็เป็นอย่างนั้นแหละนะครับเพราะฉะนั้น เพื่อนเนี่ยนะครับถ้าเผื่อว่าเราคบเพื่อนไม่ดีเนี่ยเขาก็จะทำให้เราหลงทางและเราก็จะไปเสียใจในวันเกียรติเหมือนกับที่อัลกุรอานบอกในซูเราะห์อัลฟุรกอนอายะที่29นี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นขออัลเลาะห์ทรงโปรดฮิดายะห์เรานะครับทุกวันนี้นะครับ อัซมะห์หรือว่าวิกฤตเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ความรู้นะครับความรู้ถ้าเราต้องการจริงๆแล้วเนี่ยเรา search ได้หมดเลยเนี่ยนะครับอัลลอฮ์ให้แนวทางมาแล้วในการที่จะแสวงหาความรู้แต่เมื่อความรู้มีแล้วน่ะมันเป็นความรู้ที่เป็นประโยชน์หรือไม่ มันเป็นความรู้ที่ทำให้เรารอดพ้นจากวันกิยามะห์หรือไม่นี่คือความรู้ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพร่ำสอนให้เรานั้นขอดุอาให้เรานั้นรอดพ้นจากความรู้ที่ไม่ยังประโยชน์และขอให้เรานั้นได้รับความรู้ที่เป็นประโยชน์ซึ่งความรู้ที่เป็นประโยชน์มันจะต้องบรรลุถึงเป้าหมายของมันก็คือทำให้เรารอดพ้นจากการลงโทษของอัลลอฮ์และทำให้เรานั้นได้รับความพึงพอใจจากอัลลอฮ์นะครับและเรารอดพ้นจากความกริ้วโกรธของอัลลอฮ์นะครับขอพระองค์ทรงโปรดประทานความรู้ที่เป็นประโยชน์ให้กับเราซึ่งความรู้ที่เรามีอยู่ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นประโยชน์อยู่แล้วแต่ว่าเราถ้าเราได้นำมาใช้นั้นอ่ะมันก็จะเป็นประโยชน์และทำให้เรารอดพ้นนั่นเองนะครับขอเราทรงโปรดให้เรานั้นได้เป็นบ่าวที่ดีของพระองค์และก็กลับไปหาพระองค์ในสภาพที่ได้รับความสำเร็จและขอให้เรานั้นได้พบกันใหม่หลังจากที่เราได้พบกันแล้วในมัสยิดนั้นขอให้เราได้พบกันอีกในสวรรค์ของพระองค์อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม